สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกับการ stream เกมอีกแล้วนะ อย่าเรียก stream เลยเล่นเกมดีกว่า <laughs> ไม่ใช่สายเติมนะเราวันนี้เราจะมาเล่น ฟรีไฟ บอกเลยไม่ใช่สายเติมครับ เปลี่ยน clan อยากเปลี่ยน clan จริงๆฮึอยากไปเข้า clan เพื่อนอ่ะ อือหือ เพราะว่าเราไปเปลี่ยนชื่อมานะทุกคนนะ เราวันกันรับแล้วไป เราคิดว่าเราน่าจะไปเอ่อ ซี วี ซี นะเฮ้ยไม่อยากให้เห็นทุกคนเห็นแรงเราเลย ไม่ได้ไปตายอ่ะ ไม่มีเวลาได้ไปเล่น แต่วันนี้มีเวลานะทุกคนนะ <laughs> ความจริงเรามีชุดเยอะกว่านี้แต่อยากแต่งอย่างเงี้ยอะ What ตอนแรกตังมีสามหมื่นเอาไปสุ่ม เอาไปสุ่มโกเลยย่อหายไปหมด <laughs> เสียดายตังที่ จี เอ็ม อุตส่าห์แจกมา เนี่ยชุดก็ไม่ได้สวยมากนะสำหรับเรา เนี่ยชุดเป็นแบบนี้ สวัสดีครับพี่ โอ้ <laughs> โหหนวด ไม่มีหนวดนะทุกคนนะ เขาใส่มาเอง ใครอยาก เอ่อ ใส่ชื่อเราแบบใครอยากเป็นเพื่อนเล่นกับเราก็ search มาได้นะทุกคน เดี๋ยวเอา ไอ ดี ให้ดูกัน ลืม ไอ ดีอีกอะโอ้ <laughs> อืมอืมอืม สเต็ปล่างหัวมีประมาณห้าสิบห้าสิบนะทุกคนนะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ไหน ขออนุญาตปิดไมค์นะทุกคน โอ้ เสียงปืนดังมาก ขออนุญาตปิดเสียงเพื่อนนะฮะ เฮ้ย ไม่โดนหัวเลยเฮ้ย ไม่โดนได้ไง เมื่อกี้ยังโดนบ่อยอยู่เลย ช่วยเพื่อนก่อนก็ได้ เฮ้ย ทุกคน แปลกๆ ทำไมเรายิงไม่โดนหัว เมื่อกี้นี่โดนหัวรัวๆแล้วนะ โอ้ ทำไมเสียงมันดังจังเลย บทจะดังก็ดัง หายไปแล้ว โอ้ โถ่เอ้ย นี่อดยิงเลย อะ ปืน โอ้ย มือลื่น <laughs> เพิ่งไปเล่นมาไปวอร์มมือมาสองตา เราไม่ได้เล่นนานแล้ว ฟรีไฟ เราโหลดอะมาไว้ประมาณสองปีแต่เล่นได้แค่ปี <laughs> เล่นแค่ปีเดียว เกือบจะลบแล้วนะ <laughs> แต่ถ้ามาโหลดใหม่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันต้องใช้นี่เฮ้ย โอ้ยดีที่เพื่อนมาช่วย ขอบคุณมาก อ้าวเก็บปืนเพื่อนเลยขอหน่อยนะฮะฮะ เราขออัดตัวนะจะได้จบๆไป ไม่ทำไมแปลกๆมันดูแหลกๆตาเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยนะเมื่อกี้ ที่กินข้าว เสียงดัง <laughs> เกมดูช้ายังไงไม่รู้ ใครที่เพิ่งมาโหลด ฟรีไฟ ตอนนี้ก็อาจจะเจอคนเล่นเก่งๆอยู่นะ เพราะว่าเกมนี้นานแล้วนะ กี่ปีแล้ว หกปี เอ้ย สี่ปีใช่ไหม แตกหนึ่ง อ่ะอยู่นู่น แตกอีกหนึ่ง เอา สละ อยู่ไหนวะ ยิงไปเลยนะ เอาไอวอลก่อนค่อยหมวกโอเค เฮ้ยแมวแมวเดี๋ยวเก็บตังค์ จะช้อปปิ้งหมดแล้วก็บ่ได้ โอ้โห ปืน ไม่มีกระสุนให้หน่อยอะ ใจก็อยากเล่นสไนนะแต่คิดไม่เอาไม่อยากเล่น เล่นในคลิปไม่เอาเล่นไม่ได้เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ลงเอ้า เล่นอะไรเนี่ยเพื่อน โอ๊ยโดนตัวเองอีกอ้าว เอาไปตั้งไอ้วอลสองอัน พี่กดแค้นอะไรค่อยเหรอ อัดตัวซะ โอ้ยช่วยไปช่วยเพื่อนไม่ทันนะ ใครวิ่งเดี๋ยวฟังเสียงก่อน มันอยู่ไหนอะ ใครที่เล่นสกาแล้วใส่หูฟังเนี่ย ทุกคนต้องแสบหูเราเชื่อเลย อยู่ไหนวะ อ้าว อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยอย่าบอกนะแพ้เอ้ยยิงไม่โดนโหไม่ต้องมาซ้ำศพเลย เนี่ยเป็นที่ เหงื่อแตก ซื้อ <laughs> เลือกปืนไม่ได้ เน็ตโหลดใช่ไหม แปรบแปรบ อือหือเสียง แตกไปนะ ไอ้นี่มันชอบออกเป็นคนที่หลังๆเนี่ย กระสุนเยอะจัดเลยกระสุนลูกซอง ไม่ชก <laughs> เราใช้สมาธิเล่นนะทุกคนเราอาจจะเงียบเงียบนะ เงียบเงียบนะครับ ถือแรงค่อย <laughs> มีพีด้วยมือสังหารเฮ้ยคิวน้อย กดให้เพื่อนไปแล้วกัน <laughs> คนที่ไม่ใช่สายฟรีทุกคนอย่าว่าแล้วนะ สุ่มๆเล่นๆไปก็แล้วกันไม่ได้อะไรหรอก เออ วัด อ๋อ เมื่อกี้เราได้ตัวสุ่มอันนี้มาไม่ใช่เหรอ เนี่ย เกมบั๊กใช่ไหมเนี่ย ไม่นี่ อะ What <laughs> อยากลองเล่นคราฟแลนด์จังเลย อันนี้ก็แล้วกัน เออ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาสร้างห้องบอทอะ อือฮะ ไม่เล่นแล้ว <laughs> เล่นไม่ได้ เข้าไปเชิญเพื่อนมาเล่นกันแล้วกันนะทุกคนคงไม่มีใครเข้าหรอก เห็นว่าเออชุดเวนอมจะมานะ ไม่ค่อยได้ติดตาม <laughs> เปิดมาอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ เสียง แน่ชุดนี้ค่อยก็แต่งได้นะ แต่ตาหน้าลองเล่นตัวผู้หญิงบ้าง อยากแต่งชุดนี้เหมือนกัน เออเดี๋ยวลอง เอาชุดที่เท่ที่สุดของผู้หญิงกันแล้วกัน ขยับมาเอ้ยขยับหูฟัง อ้าว What มาอ่อนๆยังไม่รู้เลยทีนี้ แต่ไม่แน่นะ ไม่ให้หาย เฮ้ยเพื่อนแย่งคิว มาช่วยก็ดีละ อะไรยังเป็นทีกินข้าวอยู่ <laughs> อ่า เอ เค มา ฮะ เอ เค ยังค่อยเลย damage ที่สี่สิบสองแล้วนะ ว่าเป็นเล่นไป เราไม่ใช่สายเติมอะถ้าเต้นก็มีแค่นี้แหละ เฮ้ยคน เสียงเกมดังมากเลย เฮ้ยหลังคาปะ หลังคาใช่ไหมจริงด้วย เฮ้ยไม่ตาย <laughs> โดนหัวไปแล้วไม่ตาย เออไม่ไม่ไม่ วัดชนะแล้วเหรออ้า <laughs> ต่อไปอยากลองไปเล่นโหมดโดดร่มอ่ะเอาไปไป เดี๋ยวลอง เล่นโหมดเดียวก็เบื่อ เออหมดแล้วเหรอ ดูดูหน้าฮายาโตะร่างสองอ้าวเดี๋ยวนะ นี่ฮายาโตะร่างสองไม่ใช่เหรอ ทำไมตาเป็นสีนี้อ่ะแสดงว่าเราเปลี่ยนตัว ปกติเราจะใช้ฮายาโตะร่างอ่ะ มันมา ไปซะ มันมาทำใส่เราอ่ะทุกคน เจอละ วัดวัดกันปะล่ะ เรื่องวัดนี่ค่าได้นะ ไอ้บัวจะไม่มีก็ตาม เฮ้ย เก่งไม่กลัวกลัวลมเว้ย <laughs> เกือบตาย ขอโทษครับพี่ผมยอมแล้ว เก่งไม่กลัวนะบอกเลยกลัวลุม <laughs> ขอแค่อย่างเดียว อย่าลุม มันมีสองคนน่ะ แล้วประเด็นคือเราไม่มีไอวอลเอ้า อ๋อคิดว่าซองควงหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาย คนหายแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มโดนแล้ว เดี๋ยวไปช่วยนะ โอ้โห ไปไม่ได้ อุ้ย เพื่อนก็มาช่วยดิทำอะไรอยู่ <laughs> ก็คิดว่าไอ้นี่ครบหลังอยู่ปะ เพื่อนเล่นไม่เป็นด้วย <sighs> เพื่อนอุตส่าห์ยิง เออ เออ ปืนนี่ค่อยซื้อมา โอเคเหมือนเดิมนะครับ อยากได้เอเคมังกรแฮะ แต่ไม่ใช่สายเติม มองอะไรอะฮายาโตะ <laughs> เขาทำมันรายละเอียดออกมาดีมากเลยเออ เจ็บเจ็บเจ็บ เราอัดตัวนะมันไม่ได้รัว ปืนปืนแบบ แต่อีกหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหน เออเออเออโดนโดนโดนเออเจ็บเจ็บเจ็บ อยู่ไหนวะ อยู่นู่น แค่นี้เนี่ยนะ เก็บอะครับเก็บหมด เฉยเฉย เจ็บ ชุดนักมวย ไม่ขอขอขออะ ขอบคุณมากพี่ ขออีกได้ปะ ขโมยเขาด้วย เดี๋ยวลบกันนะทุกคนเราไม่รู้มันจะออกมาเปล่า เหมือนไม่มี ไปไม่เป็นไรมีไอวอลอยู่ อ่าไม่มีโอเคสบายละ เจ็บมากเจ็บมากๆเกือบแตกอะ มีถึงขั้นแบบนัดสุดท้ายตาย อยากเก็บจัง นะเดี๋ยวลองไปเล่นตัวผู้หญิงบ้างนะทุกคน สิบคิวเอง เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวผู้หญิงแป๊บนะเล่นใครดีทุกคนโมอ่านจริงด้วย เออจะได้ <laughs> ใครไปแต่งตัวมันให้มันเนี่ย ไอ้นี่ของอันนี้ใช่ไหม ไปตัวไป นี่ไปดีกว่า นะนะทุกคนเดี๋ยวจะไปแต่งตัวแป๊บ แต่งไว้ก่อนยังเปลี่ยนเสื้อแป๊บ ไม่ไม่ เนี่ย หรือนี่ดิ อันนี้ดีกว่านะทุกคน เอ <laughs> ประมาณนี้ไหมเท่ไหม ด้านลาวด้านแต่เบกมี เวิร์ด ใส่ใส่ไปเลยนะฮะทุกคนฮะ เราไม่มีเพนกวิน <laughs> โดดล่มนะทุกคน ขอขอไปแบบเป็นมีเพื่อนนะเดี๋ยวตายบ่อย ไป ทำไมต้องแบบว่า ออร่าขนาดด้วยไม่ไม่เข้าใจ เกมนี้เนี่ยคนเติมเยอะมากเลยนะเราแนะนำว่าเติมอะเติมแค่นี้แต่แต่อันนี้คือเราไม่ได้เติมไปนะเล่นไปเรื่อยๆก็ได้ของที่อยากได้ละ โอ้โหเพื่อนมาเป็นแคนปะเนี่ยไม่ไม่ สิบบาท ใครอะเอ๊แบบแต่งเหมือนไก่เลยทุกคนแต่ความจริงนี่ นี่ไง คนนี้เลยนี่หว่า เราเรายังเรายังไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคน ขอซื้อปืนนะครับ ช่องควงหนึ่งบอก โอ้โห ปืนใหญ่กว่าตัวอีก <laughs> แค่แท่นนี่ยังกระโดดไม่ถึงเลยเนี่ย บ้าไปแล้ว ไม่ ไม่ตาม ชื่อก็ไม่น่าตามนะ <laughs> เฮ้ย แต่เขาอาจจะเก่งก็ได้ ได้ สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ <laughs> คุณเป็น leader อยากลงเกาะแก้วนะทุกคน เพราะว่าคนลงน้อย เออ เหมือนจะไม่ค่อยน้อย โอเค มา ลงตรงนี้แหละ เออแยกกันไปเองนะเพื่อนนะ เพราะว่าของมันเยอะด้วยนะ เราชอบมากๆ น่าจะชอบที่สุดละ เวลาต้นเกมหมายถึงเวลาต้นเกมนะ เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยมีคนมา แยก เฮ้ยเสียงคุ้นมากเลยทุกคนคนเนี้ย เราเคยเจอใน TikTok เลย ลองเปิดไมค์หน่อยนะแป๊บหนึ่ง ทุกคน <laughs> เราจะเงียบนะ ตอนที่เราเปิดไมค์อยากรู้ว่าเขาพูดอะไรกันขอเปิดต่อนะ เออ ทุกคนเหมือนเขาจะคุยกันนะเหมือนเขามาด้วยกันใช่ไหม ไม่น่าจะได้มามาแคนเดียวกัน แต่น่าจะเป็นเพื่อนกัน เบาๆนะดอมพี่จะพูดต่อ เราอาจจะจบคลิปแล้วนะ เพราะว่านานไป <laughs> คลิปนานมาก อาจจะไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ